สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เจ๊แดงก็มาอยู่ที่คำชะโนดเนาะค่ะ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีเนาะ มากับเดือนสกาว มากับพหัสค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งหวยคุณยิ่งยงนำกันเนาะค่ะเนาะ ดูนางรำเราไปก่อน สวยๆ พาไปเที่ยวคำชะโนดเนาะค่ะเนาะ คำชะโนด อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีนะ ใครสนใจมาเที่ยวได้ ออกจากอุดร เส้นทางอุดรสกล เลี้ยวขวาตรงบ้านหนองเม็กเข้ามาประมาณ 50-60 โลก็จะถึงอำเภอบ้านดุงเนาะค่ะเนาะ คนมารำแก้บนค่ะ ทุกคนมารำแก้บนอยู่ตรงนี้ หรือมารำถวายค่ะ เพิ่นมีโชคมีลาภแล้ว เพิ่นสมความปรารถนาแล้ว เพิ่นก็จ้างนางรำรำถวายเนาะ เจ๊แดงถูกรางวัลที่ 1 ก็สิจ้างนางรำมารำถวาย ข้างบนปูน โอ้ บุญว่าจะบุญพาวาสนามีบ่เนาะค่ะเนาะ เนาะค่ะ ขอบุญบารมีปู่ย่าศรีสุโธนี่ล่ะ แม่ย่าปทุมมา หรือแม่ย่าศรีดาจันทร์ หรือว่าแม่ย่าทุกๆ พระองค์เนาะค่ะนะ ก็ขอบารมีปู่ให้มีเงินเหลือกินเหลือเก็บ ให้ท่านผู้ชมมีเงินเหลือเก็บ อย่าจน อย่าเจ็บอย่าจน มีเงินเหลือกินเหลือเก็บ ได้ทำบุญทำทานตามรอยพระพุทธศาสนา ได้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ความเชื่อบ่ทำให้เฮาเสียหายค่ะ ไม่ทำให้เราเสียหาย ทำแต่โชคลาภให้เฮาเนาะ ความเชื่อแต่โบราณกาลนานมา บาปบุญคุณโทษมีจริง สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ความเหลือเชื่อมีจริงเนาะค่ะเนาะ
ปาฏิหาริย์มีจริงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊แดง กำลังสิโทรหาพอดีเลย
ครับ ว่างอยู่นาโทรนี่ครับ ก็เลยเอาโทรหาบอกมันก็น่าหาผมมีเวลา
ค่ะ คือพ้ออยู่ เจ๊แดงมาคำชะโนดเดี๋ยวนี้ กำลังคือพ้อ เอาค่ะ พร้อมแล้ว ตัวใดค่ะ
บนนี่ตามจริงที่ผมเคยให้ ผมเคยให้เจ๊แดงไปสองตัวเนาะ
จ้า
ครับ บัดนี้มันตรงกันไหม อันนี้กับแถวข้างล่างที่มีตัวเดียวครับงวดนี้
ค่ะ เสียงโทรศัพท์ดังค่อยๆ ของเจ้าแม่
ดังค่อยดิ
แม่น
ของผมดิ
แม่น แม่น
ครับ ได้ยินบ่เนี่ยครับ
ได้ยินอยู่ หูเจ๊แดงบ่ชัด เอ้า ตัวใดคะ ขึ้นต้น
ต้นเนี่ยหนึ่งตัวเดียวครับบน
หนึ่งตัวเดียวเดือน
คิดว่า ครับมันน่าจะหลุดซ้ำซ้อนหรอกครับ
บ่น่า
ไปงวดเดียวกันละ ครับ
บ่น่าสิหลุดซ้ำซ้อนเอ้าคือบ่เขียน
แล้ววันนี้
เอาขึ้นต้น
ผมสิจับคู่ให้เลยนะครับงวดนี้ผมนั่งคัดแล้วรู้
ค่ะ
จับคู่ให้เลย
ได้หนึ่งตัวเดียวเลยบ่ค่ะ ทุกเที่ยได้สอง
แม่ครับงวดนี้มัน แม่ครับทุกเที่ยได้สองตัวแม่วันงวดนี้ได้หนึ่งตัวเดียว
เนาะ ได้หนึ่งตัวเดียว เอาจับคู่เลยเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ของเจ้าจะไปเฮ็ดเราค่อยเฮ็ดเอา
เราผมจับคู่ให้เลยครับนี่
ค่ะ
15
15
5
15 16
ครับ18 19ครับ
ค่ะ บ่เขียนลายนอนเนาะ จะบ่ได้จับกล้องยาก15 16 18 19เด้อค่ะ
ครับ ตอนนี้แถวข้างล่างนี่คือเจ็ดตัวเดียวครับ
แถวล่างนี่เจ็ดตัวเดียว
ครับ
ค่ะ เจ็ดตัวเดียวเขียนเลย
เจ็ด
นี่วะ
ครับ75 70
เอาเขียนแต่แม่เขียนทั้งนี้แม่ต่อมาเลย เขียนเจ็ดอยู่เทิงๆคือเลขหนึ่งเลยนะ มันก็ต่อลงไปคือตัวนั่นน่ะเจ็ดเนี่ยค่ะ
ครับ 75 70ครับ
75 70บ่ค่ะ
แล้วก็05ครับ
ก็05
ครับ
เมื่อวานนี้คือ
แล้วก็เลข
ค่ะ
กันลูกสาวบอกงวดเมื่อกี้นี่แล้วก็บอกอัน06แล้วผมบ่เชื่อผมว่าเลขมันบ่มีศูนย์ก็เลยออกวันนี้เราได้บอกอีกเราได้บอกว่า
ค่ะ
ป๊า นี่จะออก95นะว่าท่านเขาว่าสินะครับ
เลขจะออก95ติ
ครับก็เลยเอาบอกไว้นั่นแน่ตอนดอกห้ามันเข้าอีกนะครับ
อ๋อนั่นเรียกลูกสาวเพิ่น เขียนขยับลงไปอีก95เออ
ครับ ครับ
95เลขลูกสาวเพิ่นบอก
แค่นี้แหละครับ
เย็น
อันมื้อวานคือโทรมาบอกว่าเจ็ด
ภาพออกมางามงามค่ะท่านผู้ชม
ครับแม่นครับเจ็ดนะครับเจ็ดล่าง
เบิ่งในจอสีสันสดใส
เจ็ดล่าง
สูตรที่เจ็ดมันแม่นครับสูตรที่เจ็ดไปน้ำ
จริงก็สิบ่
เจ็ดล่างบอกเขียนล่างอยู่เทิงเลขเจ็ดเออ
ครับ ครับ
บนหัวเลขเจ็ดน่ะ
ครับผู้ใดสิมักเอาไปใส่ตัวใดก็จังให้เขาเจ้าเอาไปใส่นะครับมันบ่หลายตัวนะครับ
เอาที่
มันหลายตัวเขาซื้อหลายตัวไปซื้อไปก็บ่ได้ทุนก็ผมซื้อไปว่าเมื่อกี้เบิดหลายตัวก็บ่ถือก็บ่ได้ทุนครับ
เที่ยวนี้ได้หนึ่งตัวเดียว
เอาหน่อยๆตัว
สี่สี่บ่มีบ่ค่ะสี่บ่มีบ่14บ่มี
แม่นะครับ ที่เดียว
<laughs>
ครับก็ยายแดงก็จังจับแล้วครับอันนี้ก็จับให้ซื่อๆนะครับนั่ง
เออเนาะ อ๋อเพิ่นจับเออแม่น
คัด นั่งเฮ็ดซื่อๆครับ
อันหนึ่งมักหนึ่งหยังก็ใส่หนึ่งนั่นเนาะ
ครับมันยังใช้หนึ่งนั่นเลย มันบ่น่าสิหลุดต่อดอกครับเพราะว่ามันก็บ่เคยหลุดต่อกัน2-3งวดทุกเที่ยแม่หลุดทีละงวดมันก็เข้ามาคือเก่าสิครับ
แม่นแม่นงวดนั้นก็หลุด
ครับ
อันครั้งหนึงเนาะ
ครับ
แม่น
ครับมันก็มามันก็เดินมามันก็เดินต่อแล้วครับก็เลยงวดนี้ก็เลยนั่งเฮ็ดคัก
เสียแต่ว่า เสียแต่ว่าได้หนึ่งตัวเดียวนี่แหล้วเราบ่ได้ตัวอื่นประกอบนำ ปกติมันมีสองตัวเนาะ
แม่นครับอันสุเทียนี่ผมสิให้ยายแดงแถวเทิงนี่สิ2ตัวเนาะที่ผมเคยให้แถวล่างกัน3ตัว
แม่นแม่น แม่น
บัดนี้แถวล่างกับแถวของเทิงมันบ่ตรงกันในหนึ่งตัวเดียว
หนึ่งตัวเดียวคือกัน
ก็เลย ครับบัดนี้ก็เลยย้อนไปเบิ่งสถิติที่ผมจดไว้ตั้งแต่ปี63พุ่นน่ะ แถวเทิงกับแถวล่างถ้ามันตรงกัน มันจะมาตรงนั้นล่ะครับ
มันสิบ่เป็น 11 บ่
110 หน่วยบน
ฮะ
ก็บ่รู้คือกันครับตอนนี้
สิบ่เป็น 11บ่
ก็ให้ FC เพิ่นผู้เพิ่น ติดตามหรือผู้เพิ่นเขาเจ้าหาตัวดีหรือว่ายายแดงที่ตัวดีใส่ก็เอาไปจับใส่ครับผมคิดว่า110หน่วยบนนี่มันบ่หลุดอีกแล้วครับ
อ๋อ บ่หลุดหนึ่งเป็นได้ทั้งบนทั้งล่างบ่
นี่ ตามที่เฮ็ดมาเนาะเปอร์เซ็นต์ขึ้นบนก็สิ 70% ครับล่างก็ 30% นี่ล่ะประมาณนี้ล่ะ
อืมส่วนมากสิอยู่บน
ถ้ามันผู้วิ่งนี่ผมว่าบ่พลาดดอกงวดนี้เพราะว่า ตัวข้างล่างกับตัวข้างบนมันตรงกัน
ค่ะ
ครับ
อ๋อเฮ้อ
ตามสถิติที่เฮ็ดมาดินี่ครับ
ค่ะ
มันบ่น่าสิหลุดต่อดอกงวดนั้นผมว่ายายแดงมันก็หลุดไปงวดนึงมันก็ต่อเข้ามาที่หางวดคือเก่าจริงครับ
ค่ะ
มันบ่น่าสิหลุดแนวนะแบบลองไปพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
ครับเป็นแนวทางหาไปหลายๆเจ้าครับผู้คนเขาเจ้า
ค่ะค่ะขอบคุณ
เฮ็ดดีเหมือนกันหาเบิ่ง
ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับผมครับ
หลายๆคนรออยู่เนาะคือกันเนาะ
ครับผมครับครับ
หลายๆท่านก็รอคุณยิ่งยงอยู่ว่าซั่น
ครับ ครับลองไปจับใส่เบิ่งอันนี้ผมก็เฮ็ดตามสมองเจ้าของที่ได้ล่ะครับนั่งคิดนั่งเฮ็ดเบิ่ง
ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณมากๆกาแฟก็ส่งแล้วมื้อเช้านี่ค่ะ
ครับผมครับ
ส่งแล้วกาแฟ
โอ้ ครับผมครับครับ
กับสบู่ขาวหนึ่งก้อนค่ะ
ครับผมครับครับผมครับขอบคุณหลาย
ลดให้เป็นพิเศษ ปกติกาแฟ 299ลดให้พิเศษค่ะ250
ครับผมครับครับ ครับขอบคุณหลายๆครับผมคิดว่า
ค่ะ ส่ง
งวดนี้ถืออยู่ดอกผมเฮ็ดไว้โลผมฝันว่าจะได้อยู่ได้กินได้ของไหมเลขที่ผมเฮ็ดนี่มันก็คิดว่าน่าสิเข้าอยู่ดอกครับงวดนี้
บอก อ๋อฝันดีเนาะ
ครับมันก็บ่หลายตัวดอกครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าให้ไปหลายตัว
ค่ะ
มันก็มีเป็น10พุ่นล่ะแต่ผมมันคัดตามสถิติที่เคยมานะครับถ้าไปหลายตัวเขาซื้อไปหลายตัว มันซื้อไปค่าซื้อทุนหน่อยมันก็บ่ได้ทุนถึงครับเอาน้อยๆเขียนได้ก็ได้ไปเลยสินะ
อืมค่ะค่ะ โอ้โหตรงเป้าเลยเจ๊แดงมาเหมาลอตเตอรี่มื้อนี้มีแต่75เบิดค่ะ
ครับผมครับ
มาเหมาอยู่วัดปู่ศรีดารามเลยมาคำชะโนดอีก มาได้อยู่นี่
นี่ละครับ 75กับ7 75กับ70เจ๊แดงวงกลมหลายๆไว้เลยเน้นตัวนี้ละครับ
7570 วงกลมนะเดือน
นะ ครับวงตัวนี้ละ
7570 7570อุ้ยออก70เจ๊แดงก็ซื้อไว้เป็นแสนเลยเด้ ค่ะ
จักเหรอครับบ่รู้คือกันอันนี้ก็เฮ็ดตามสูตรมันเนาะเฮาก็จับให้
ค่ะ <laughs> ถูกกับตัวมักพอดีเลยค่ะ เนาะ
ครับเฮาจับให้
ค่ะขอบคุณมากๆเลย
มันจังบ่หลายตัวครับผมครับครับ ครับผมครับครับครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเขียนไปดอก ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ อันนี้ เซียนยิ่งยงเขียนให้แหน่ เซียนยิ่งยงเขียนใส่ทั้งหัว นี่สิ ขายห้อง เซียนยิ่งยง เซียนเลขวิ่ง เซียนเลขวิ่งเข้าทุกงวด เซียนเลขวิ่ง จับคู่บ่ถูกเลขวิ่งเพิ่นก็เข้าตลอดค่ะ งวดที่แล้วผิดแล้วงวดนี้เข้าแน่นอน เพิ่นเฮ็ดได้ข้างเทิงมันเป็นงวดก่อนเพิ่นให้เป็น อิหยังล่ะคู่บนคู่ล่างเพิ่นให้จับคู่งวดนี้อันตัวที่สองเพิ่นก็ได้หนึ่งคือกันเพิ่นก็เลยฟันที่หนึ่งวิ่งหนึ่ง อันนี้ก็วิ่งเจ็ดเนาะข้างบนข้างล่างวิ่งเจ็ด ข้างบนวิ่งหนึ่งนะคะ พิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะรวยๆค่ะ